สวัสดีครับพบกันแล้วแล้วครับช่องพังลักกี้แฟมิลี่ครับตอนเช้าเช้าของวันนี้อีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับ พาลักกี้มาเดินเล่นอีกแล้วนะครับ เดินเล่นตามเคยนะครับ เราก็เดินเล่นทุกๆวันอยู่แล้วนะครับตอนนี้ก็เดินมาถึงจุดชมวิวนะครับ จุดชมวิวของพระใหญ่นะครับ เป็นที่จุดชมวิวพระใหญ่นะครับของก็เดินมาเรื่อยๆนะครับ วันนี้ได้ยางรถมาคู่ใจมาด้วยนะครับ มียางรถคู่ใจของน้องมาด้วยนะครับ วันนี้นะครับ มีกี่ล้อนะครับ เดี๋ยวดูซิมีกี่ล้อน้องจะถือไปกี่ล้อ มีสามล้อเองวันนี้ไม่เยอะนะครับ วันนี้ไม่เยอะนะครับ จะเดินไปต่อไหมครับ ตอนนี้จะเดินไปต่อไหมลักกี้ไปยัง ไปแล้วนะ เดี๋ยวพ่อควานไปก่อนนะครับ เดินมาก่อนเร็ว หายากินไปก่อนบอกว่าหายากินไปก่อนนะครับวันนี้ขอให้น้อง กินยาไปก่อนครับ เดินเล่นก็กินยาไปเรื่อยๆนะครับ ยังไม่เดินต่อนะครับโทนี้ เอากินยาไปก่อนเนาะ กินยาอิ่มแล้วค่อยเดินต่อนะครับลักกี้นะครับวันนี้ก็พามาชมวิวพระใหญ่นะครับวิวสวยๆนะครับ สถานที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งของภูเก็ตนะครับตัวนี้นะครับเป็นที่ท่องเที่ยวของภูเก็ตนะครับ ใครมาภูเก็ตก็ต้องขึ้นมาพระใหญ่นะครับ มาชมวิวสวยๆของเมืองภูเก็ตนะครับ มาพาหามาหาน้องลักกี้ด้วยนะครับ มาหาน้องลักกี้ด้วยนะครับ น้องลักกี้ก็จะอยู่ก่อนถึงพระใหญ่นะครับ น้องก็จะอยู่ก่อนถึงพระใหญ่นะครับเมืองภูเก็ตก็จะสวยงามมากเลยนะครับนี่ก็พาลักกี้มาชมวิวสวยๆนะครับ พามาชมวิวสวยๆนะครับเผื่อที่นักท่องเที่ยวจะได้มาเที่ยวเมืองภูเก็ตมาหาลักกี้มั่งนะครับ โน่นครับ วิวสวยๆเลยจ้าครับ มองข้างล่างครับสวยงามมากเลยนะครับนู่นครับอยู่บนเขาครับลักกี้ก็จะอยู่บนเขานะครับ มองลงไปก็จะสวยงามมากเลยเนาะ นี่เป็นวิวสวยๆนะครับวิวสวยๆนะครับพามาชมวิวสวยๆนะครับ โน่นก็เป็นผาใหญ่นะครับผาใหญ่นะครับ สวยงามมากเลยเนาะ อากาศบนเขาก็ร่มรื่นเย็นสบายนะครับ ตอนนี้ครับ นี่สาวสวยของเราทำอะไรต่อครับ จะไปไหนต่อเนาะสาวสวยของเรา จะเดินต่อไหมครับ จะเดินต่อไหม ไม่เดินต่อแล้วเหรอ เอากินยาไปก่อนนะครับตอนนี้ โอ้จะมาอีกไหมจะมาอีกไหม ทำอะไรอยู่เนาะ เก็บยางรถครับนู่นเก็บยางรถมาแล้วไปต่อได้แล้วจ้า เอาแค่นี้พอยางรถไม่ต้องเอาเยอะแล้วหนัก มีเท่าไหร่ก็ไปหมดเลยเนาะ ออกกำลังแขนกำลังกายด้วยนะครับ ออกกำลังขาด้วยออกกำลังแขนด้วยตอนนี้ ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว อ๋อหิวหญ้าสงสัยหิวหญ้ามากๆหรือเปล่าวันนี้ไม่โดน ไม่เดินไปไหนแล้วครับขอกินหญ้าก่อนขอกินหญ้าก่อนนะครับวันนี้นะครับ พามาชมวิวกินหญ้าไปเรื่อยๆนะครับไม่เดินไปไหนแล้ว หญ้าเขียวๆอร่อยอร่อย ปล่อยให้น้องกินตามสบายเลยนะครับตอนนี้ ตอนนี้พ่อควานก็เดินมาก่อนลักกี้แล้วนะครับตอนนี้นะครับเดี๋ยวให้น้องเดินตามมาเรื่อยๆเนาะ ให้น้องกินหญ้าไปก่อนนะครับสงสัยไม่กินแล้วครับหญ้าครับ มาแล้วนู่นครับมาแล้ว กี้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 วิ่งเร็ว วิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว วิ่งแล้ววิ่งแล้ว วิ่งมาแล้วครับนู่นวิ่งไปแล้ววิ่งไปไหนต่อ หาอะไรหรือเปล่า ไปแล้วไปเลยลักกี้ไปเลย ถือไปถือมาแล้วยางรถครับ หาอีกครับจะหาอีกหาไม่เจอแล้วตอนนี้ยางรถหายไปไหนหมดแล้ว ไม่มีแล้วครับวันนี้ให้เดินให้ถือแค่นี้พอแล้วครับเยอะแยะเหลือเกินนะครับ เดี๋ยวเยอะเกินไปจะหนักเอาได้เนาะ เอาแค่นี้ก็พอใจแล้วเนาะลักกี้เนาะยางรถวันนี้ก็พอแค่นี้แหละหาอีกครับน้องยังหาอีกเนาะ อยากได้อีกครับอยากได้ยางรถอีกเนาะ สำหรับคลิปวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe ให้น้องลักกี้ด้วยครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับหนึ่งคอมเมนต์ก็เป็นกำลังใจให้น้องลักกี้นะครับขอบคุณมากๆครับ